เรื่องสุดท้ายของผมเนี่ยเป็นเรื่องของ ทีโออาร์ น้ำครับ กรณีที่นายอุเทนชาติพิญโยเนี่ยไปยื่นหนังสือต่อนายกแล้วก็ไปยื่นหลายต่อหลายที่ ก็ต้องบอกครับว่าท่านนายกและรัฐบาลนั้นก็ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล ร่วมกับคณะทำงานเนี่ยนะครับก็ไปรับทราบ ข้อท้วงติงข้อแนะนำข้อเสนอแนะจากปปช. โดยเฉพาะอย่างยิ่งปปช.ก็เป็นห่วงในประเด็นคล้ายๆกับนายอุเทนเนี่ยครับ ซึ่งการพูดคุยเนี่ยก็พบว่าเป็นการไปรายงานเป็นการไปหารือข้อมูลการทำงาน และขั้นตอนการทำงานต่างๆตั้งแต่ต้นของรัฐบาล รวมถึงแผนงานที่จะทำในอนาคต ไปลงในรายละเอียดต่างๆที่สอดคล้องกับข้อเสนอแนะที่ปปช.เสนอมา ทั้งเรื่องของการทำสัญญาเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นเพราะรัฐบาลและปปช.นั้นมีเป้าหมายตรงกันในเรื่องนี้ครับก็คือต้องการให้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน เกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าที่สุดกับโครงการนี้ หากมีรูรั่วตรงไหนก็จะอุดรูนั้นครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบมากที่สุด ขอให้พี่น้องประชาชนขอให้นายอุเทนนั้นวางใจครับว่าโครงการนี้ไม่มีการทุจริตอย่างแน่นอนและปปช.หลังจากไปชี้แจงพูดคุยก็มั่นใจก็กลับเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนครับผมมีประเด็นที่นำเรียนในวันเสาร์ที่8นี้เท่านี้ครับกราบขอบพระคุณครับ